สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับก็เลือกมา3คู่จาก2ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตี 1ตรงซาอุดิโปรลีกครับอัลราเอ็ดทีมบ๊วยที่ตกชั้นแล้วนะครับจะเปิดบ้านเจอกับอัลอิติฮัดทีมจ่าฝูงนะครับอัลราเอ็ดเนี่ย21 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ดามักมา 0-1 นะครับก็มีตัวหลักๆอย่างอายุบคาชิมตัวโมร็อกโกนะครับยูรีบูซอกตัวแอลจีเรียกองหน้าก็เป็นคาริมเอลเบอร์คาอุยนะครับกองหน้าตัวเก่งชาวโมร็อกโกครับเจอกับอัลอิติฮัดจ่าฝูง 74 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอัลเฟย่ามา 3-0 นะครับโลลองบลองเนี่ยจอพาทีมคว้าแชมป์นะครับก็ดาวดังฟาบินโย แล้วก็กองเต้นะครับแนวรุกฮุเซมัวอาอูไนเฮอร์นันเดสตัวสเปนนะครับกองหน้าก็คาริมเบนเซม่าครับนัดที่แล้วก็ยิง2ลูกนะครับนัดแรกเจอกันอัลดีฮัตเปิดบ้านถล่ม 4-1 ก่อนเกมอัลดีฮัตต้องบุกมายิง2นะครับเอาง่ายๆอัลราเอ็ดเนี่ยพอตกชั้นแล้วก็ปล่อยจอยเหมือนกันนะครับนี่ก็แพ้มา3เกมติดอัลดีฮัตชนะเกมนี้โอกาสแชมป์สดใสมากนะครับดูแล้วไม่น่าพลาดครับเบนเซม่าน่าจะยิงต่อเนื่องนะครับเอาอาราเอ็ดถอดใจประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับอัลดิฮัตจะบุกมาชนะแน่ถึง2ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 2ตรงครับไปดูลาลิกาสเปนนะครับเอสปันยอนจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาจ่าฝูงนี้เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ครับเอสปันยอน39แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เลกาเนตมา 2-3 นะครับก็ตัวหลักๆคือมีโอมาเอลฮิรารีตัวโมร็อกโกนี่พ้นแบนกลับมาช่วยทีมนะครับด้านกลางมีอเล็กซ์คาวนารุคาบีเปาดูเอดูเอ็กโปซิโตกองหน้าชองเฟอร์นันเดสนะครับเจอกับบาร์เซโลนา82แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมาดริดในเอลกาซิโกมา 4-3 นะครับตัวหลักก็เปดี้เฟรงกี้เดยองลามินยามาราฟินยาข้างหน้าเนี่ยหลังๆเลวานไม่ค่อยฟิตนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสของเฟรันตอเรสซึ่งก็ทำได้ดีด้วยนะครับนัดแรกเจอกันบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะ 3-1 ก่อนเกมบาร์เซโลนาบุกมาเป็นต่อเยอะมากนะครับเอสปันยอนเนี่ยสถานการณ์ลอยตัวแล้วนะครับหลังจากรอดตกชั้นนี่แพ้มา3เกมติดเลยก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันในขณะที่บาร์เซโลนาเนี่ยชนะเกมนี้แชมป์เลยนะครับดังนั้นนี่แม่แล้วมาได้แชมป์ในเกมดาร์บี้แมตช์ด้วยพี่เจตมองว่าก็เป็นแรงจูงใจนะครับน่าวัดใจบาร์เซโลนาคือฟอร์มชั่วโมงนี้เอสปันยอนสู้ไม่ได้จริงๆนะครับบาร์ซ่าเนี่ยลามินยามาราฟินยาน่าจะผ่านครับน่าจะบุกมายิงขาดถึง2ประตูได้เชียร์บาร์เซโลนานะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2:30ครับไปดูเกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบินบาวอันดับ4เกตาเฟ่39แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้บาเลนเซียมาเละ 0-3 นะครับมาโรรัมบารีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับที่เหลืออัลบาโรโรดิเกสหลุยมียากองหน้าบอค่ามายอราวเจอกับบินบาว64แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาราเบสมา 1-0 นะครับน่าจะยังไม่มีคู่พี่น้องนิโก้แล้วก็อินยากี้วิลเลียมนะครับแต่ก็ตัวหลักๆก็ออยฮันซันเซตนี่น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับที่เหลืออเล็กซ์เบเรนเกพ้นแบนกลับมา ข้างหน้ามีกอก้ากูรูเซต้ากับซาวนาดีเป็นตัวเลือกนะครับนัดแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านบินเบาก่อนเกมบินเบาบุกมาเป็นต่อครับบินเบาเนี่ยต้องการไปแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับชนะเกมนี้โอกาสสดใสครับในขณะที่เกตาเฟ่แม่เป็นทีมกลางตารางก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันนะครับนี่แพ้มา5เกมติดครับโอ้เกมที่แล้วก็บุกไปแพ้บาเลนเซียมา3ลูกคือช่วงหลังนี่ก็เล่นไม่เอาอะไรเลยนะครับกระแสเกมคู่นี้บินเบาคุณภาพตัวเล่นยังดีกว่าครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสคือแย่สุดของบินเบาคือเสมอครับมีโอกาสลุ้นถึงบุกชนะเก็บ3แต้มนะครับสรุป3คู่ครับชอบทีมเหนือกว่านะครับเอาอีติฮัดบาร์เซโลนาและแอตเลติกบินเบาครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยนะครับสวัสดีครับ